ฮะ อะไรนะคะ บอสณวัฒน์จัดหนัก จริงเหรอคะ ก็ใช่นะสิคะ คุณจะได้ของทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะ เท่าที่เห็นเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะ เซรั่มกันแดดนางงาม ตัวนี้เป็นสูตรน้ำนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนะคะ พี เอ สี่ บวกนะคะ ตัวนี้ก็ขายดีมาก คุณผู้หญิงคุณผู้ชายใช้กันเยอะมากนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ มาดูเลยตัวนี้เป็น anti melasma นะคะ and dark spot cream นะคะ ตัวนี้เป็นครีมทาฝ้านะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้าหน้าหมองคล้ำมากๆ แนะนำเลยจ้า ตัวนี้ตัวแพงมากนะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือตัวนี้เลยค่ะ Next Serum นางงามมาดูเลยจ้าตัวนี้นะคะ ใช้ทาลดถุงใต้คางได้ดีมากๆ หรือทาลดเหนียงนั่นเอง ที่สำคัญตัวนี้ใช้ทาลดถุงใต้ตาได้ตีนการอยย่นหน้าผากร่องแก้มคุณทาได้นะคะ ตัวนี้จะช่วยยกกระชับผิวหน้าได้ดีมากๆ มาดูตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยตัวนี้เป็นนางเอกของเราเลยนะคะ ตัวดังที่สุดเลยนะคะ face serum นางงามตัวนี้ครองใจสาวๆ ทุกวัยมายาวนานมากนะคะ ตัวสุดท้ายที่คุณจะได้ในโปรนี้นะคะ นี่เลยมาดูเลย นี่เลยค่ะ นางงามเซรั่มนะคะ underarm หรือว่าเซรั่มรักแร้นางงามของเรานั่นเองตัวนี้นะคะ นี่เลยช่วยลดตุ่มหนังไก่นะคะ ลดกลิ่นเต่านะคะ ใช้แทนโรลออนได้ดีมากๆ ตัวนี้สาวๆก็ชอบค่ะ พร้อมแพ็กเกจใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นฝาเกลียวนะคะ ทั้งหมดนี้ราคาเต็มทั้งหมดคือ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่คุณจะได้ไปในราคา หนึ่งพัน กับ สิบ บาทเท่านั้น รีบทักจับจองกับแม่ค้าได้เลยนะคะ ไม่งั้นของหมดก่อนจะเสียดายไม่รู้ตัวนะจ๊ะ โอ้ได้เยอะขนาดนี้เอาค่ะ ขอจองค่ะ ทักเลยนะจ๊ะ